สวัสดีค่ะวันนี้เข้ามาในบ้านแล้วนะคะจะมาจัดดอกไม้กันค่ะจัดดอกไม้เปลี่ยนดอกไม้บูชาพระแล้วก็แสงก็ฟังพุทธวจนะไปด้วยค่ะทุกวันทุกครั้งตอนเช้าพระแสงจะเปิดฟังเป็นสูตตะท่านบอกว่าเป็นสูตตะก็ได้เหมือนกันฟังบ่อยๆฟังเนืองๆสูตตะนนไปสู่ไปมุดได้เหมือนกันนะก็เลยปฏิบัติตามที่พระอาจารย์ท่านได้แนะนํามานะคะเดี๋ยวพระแสงจะจัดดอกไม้นะคะเดี๋ยวดู ตั้งกล้องตรงไหนตั้งตรงนี้หรือว่ายังไงแป๊บสักครู่ะนะคะเวียนหัวหน่อยขอตั้งกล้องหน่อยซื้อของจัดของมามามาแต่ไม่ได้ไปสังกัดจัดดอกไม้ถวายพระวันนี้เปลี่ยนวันนี้วันพระแตไไไ่ไม่ได้ไปวัดไม่ได้ไปวัดผู้เทธเลิมย้ำได้ไม่มีผู้เทธเลิมอย่ามาจัดดอกไม้ค่ะเปลี่ยน ใจกันบูชาพระเวียนหัวหน่อยนะคะกล้องนี้ไม่ไม่ค่อยเ,เป็นใจเลยต้องหาได้มาหนุนได้ฟังพระฟังพระไปนะคะฟังพระเพื่อ มุณอะไรมุณอะไรคุณอะไรต้องไปเปลี่ยนดูให้อาจารย์ไปไดู <nt> <os> ไปเปลี่ยนพวงมาลัยให้อาจารย์ก่อนนะคะไปดูกันค่ะปราแสงจะทําทุกวันพระพระให้ดอกไม้เกืนันวันนี้วันพระนะคะพ่อซื้อพวงมาลัยมาเปลี่ยนให้แล้วนะวันนี้วันพระวันพระแม่ไม่ได้ไปทําบุญที่วัดหนองบักชีนะคะแต่ก็จะทําบุญให้ที่บ้านคะ่ะเปลี่ยนให้แล้วเป็นรุ่งกับเป็นอทิเพราะว่ายัางไม่ได้ลอยอยังคารให้อาจารย์ ให้ยังตั้งให้เหมือนเดิมอยู่หยุดกบว่าแสงอยู่ที่บ้านตอนนี้อาจารย์อยู่ที่บ้านกบว่าแสงไปจัดดอกไม้กันค่ะ,คะจัดดอกไม้พร้อมกับฟผ้าจารย์เทศไปด้วย มันคงมันคงเียนหัวหน่อยนะคะฟังพระไปด้วยจัดดอกไม้ไปด้วยฟังพระไปด้วยจัดดอกไม้ไปด้วย ไม่นั่คพงเลยแล้วมันจะขาดก่อเรามองทะลุเพราะัดนี่เรียกว่าั้นสัมันต์เพราะตรงนี้ขามันไม่ตั้งโลกทังโมดให้เป็นกรกับพอสุดท้ายคือมอบกระดกให้ตามเวลาตาเวลาสบวรก็พิจารณาอันนี้ลองไปดูหน้าที่ของครูอาจารย์ตอสิ ให้แสดงไปเอาใจก,ก,ากันก่อนนะคะคด้วยการลุกขึ้นยืนรับมีความพร้อมในการที่จะช่วยเหลือแค่แค่ช่วยครูเนี่ยคือของเนี่ยบางทีเด็กยัามองไม่ออกการช่วยเล็ก ดูแลพ่อแม่ดีขึ้นบางทีพอเอาลูกมาบวแล้วได้ประฤตวัปฏิบัติการดูแลอุปถามครูอาจารย์ซึ่งระศสาเนี่ยให้มองอจารย์อุปชาเนี่ยว่าเปเหมือนพ่อเป็นเหมือนพิดาให้ดูแลกันอย่างนี้และอุปชาหรืออาจารย์ก็ให้ดูแลลูกศิษย์ให้ถจิตไวเหมือนกันครับ่อน ของาตู้ยืนครับสด้วยการเข้าไปยืนคอยเราใช้รวรจะนั่เรียนนะเรเข้า Thank เรีว่าอสุตวาบุชนนะุู้ชมไมีเคยสรเมื่อคนไม่เคยสระในคำตัปงิจเขาจะลื้ซ่าเขานั่งอยู่ในห้องเรียนเพงแต่เขอจะคิดนวดคิดดีคินไปเลยเวลาเราสอนมันก็ไม่เข้าไปอยู่ เวลาอย่างน้อยวัละสามเวลาเช้าวันเนที่ผป่ม่ค้าชาวลานจะแต่งานอ่มีที่สุดในเวลาเช้าจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดวลาวันและจัดแจอย่างที่สุดในเวลาย็นครั้งหนึ่งทำอะไรไระองค์ขอแค่ช่ววบไดไครับหล่อวิ้มมือเงอเข้ามาแค่นี้จังบอกว่าถ้าที่คจะัดการาปานสติจกัน ใบพระสองคู่หนึ่งแล้วก็จะการว่าองค์หญิงแล้วก็แก้วน้ำค่ะจัดดอกไม้ด้วยกันแล้วก็ฟังพระฟังธรรมสาธยายธรรมจากพุทธภัวจนะจากพระอาจารย์คริสต์ด้วยกันนะครบวันนี้วันพระค่ะไปค่ะถ้าเรามีศราเชื่อไาสอนของศาสนารบยิ่งมากยิ่งดีนะแต่น้อยๆเนี่ขอแค่ลัดนนมือตอนนึ่งวันมีพระองค์ก็ชมแล้ว ดังนั้นทุกทุกชั่วโมงของเราที่เราเข้าไปสอนนักเรียนเราให้นักเรียนเจริญอาณาปานสติสักสองนาทีสามนาทีโยคุ้มค่ามากเลยเลยรักนิ้วมือมาต้องเยอะนะรักนิ้วมือี่โอ้หมันก็ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ไม่ถึงหนึ่งนาทีโยมไม่ทำหนึ่งนาทีสองนาทีนี่ถือว่าได้เยอะเวลาแค่ อันนี้จะจัดจัดถวายองค์หญิงกันค่ะเก้าดอกเก้าดอก ของตถาคตไปปลูกฝังกับเขาให้ได้ป,ปฏิบัติจริงเลยรสูตรเดียวไม่ต้องเยอะแต่ขอให้เอาไปปฏิบัติให้จริงได้ผลอนาปานาสตินี่แหละซึ่งโรงเป็นเหมือนกายาคตาสติดวงโรงสอนพิคุเนี่ยพิคุไปแล้วสู่ปา่าสู่คนไม้สู่เรือนว่านก็ตามนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งายตรงดำรงสติเฉพาะหนะ้ามีสติหายใจเข้ามีสติหาย เมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นจัดถวายพระนะคะเจกัละสมดอกเดี๋ไปจัดด้กันะรอเฉพาะซึ่งกายท่าปวงหายใจเข้าทำความรู้ร้อมเฉพาะซึ่งกายทันปวงหายใจออกทำใจสังขารในลำนับอยู่หายใจเข้าทำใจสังขารเดินนับ ลบไตจับรวมไปแก่น้ำให้จับพอดีพอดีแกน้ำแกาน้ำถวายครับตรงตรงมงบูชาแก่น้ำแก่น้ำถวายองค์หญิงแต่ต้องเท่าน้แล้กน้ไม่อายหลครั้งละเกน้อยๆไม่เป็นไรเางขอบท่เเมไปสักสนาทีไม่เปลียนเบียนเวลาในการเรียนการสอนมราเท่าไหร่ และอาตมาเชื่อว่าถ้าเรามีการทำการบันทึกเก็บข้อมูลไว้นักเรียนเรียนดีขึ้นแน่นอนเก็บข้อมูลเลยสามเดือนเปลี่ยนแปลงไหมหกเดือนเปลี่ยนแปลงไหมหนึ่งปีเปลี่ยนแปลงไหมแต่พอให้ทำกันจริงๆมีการบันทึกเก็บข้อมูลอตาตมา เย็นเอาน้ำเย็นไปเติมข no, no, anyway, uh, ้างบนค่ะเดี๋ยวเติมข้างล่างแล้วจะหนะคะลวเรามารวร้อมูลไป้เทำไปทุกวันทุกวันทุกไปไหว้พระเปลี่ยนดอกไม้ไหว้พระที่โตมูกประชาข้างบนค่ะวันนี้กันพระมาท่านคุณคุณจตดอกไม้ไหว้พระนะทะได้ฟังธรรมด้วยได้ฟังพระเทศด้วยเมื่อ สุขส <bod> ันต์บรรจุกรีเลยนะคะวันนี้แล้วก็จงพระธรรมสวัสดีนะคะขอให้คุณคุณมีความสุขากายสบายใจเย็นอกเย็นใจร่มเรือนในหัวใจในวันพระนี้นะคะเดี๋ยวพระแสงจะขออนุญาตลงได้นี้ก่อนนะคะจะไปจัดดอกไม้จะถวายพระสุทุกเทียนถวายพระทาบุญด้วยกันนะคะอธิษฐานเจตไว้พระที่บ้านคุณคุณนะคะคลิปนี้ก็แสงธรรมสวัสดีนะคะขอบคุณมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอภิลาภานะค่ะอภิลาภาพาท่านทำบุญที่บ้านนะคะวันนี้สวัสดีค่ะธรรมสวัสดีค่ะอภิลาภาแก้วชัยยาลูกชาวนาบ้านหนองบัวกแก้วลมเก่าพิชบูรณ์ขอบคุณค่ะ